โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ขับหกล้อมาแทนนันๆก่อน พักเช้าเดี๋ยวนันๆมาเปลี่ยนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องออกไป เกี่ยวข้าวของอีกเจ้าหนึ่งวันนี้ตะลือมาเก็บงาน3 ไร่ก่อนนะครับ นู่นเลยไปเขต ทุ่งวังมะเดื่อเลยครับ ไปค่อยๆเดินทางไป ยัง ไม่แห้งนะฮะข้าวเมื่อคืนฝนตกดูเลยครับถนนยังชื้นๆเนี่ย ขอบๆเลย นะฮะเราเจอทีมงานรถบ้านส้มครับพี่ท็อป เขามาเกี่ยวข้าวของ นันๆคนหมู่บ้านผมไปแหละเขาใช้กันมานานครับนี่ล้มเหมือนกันตีหนึ่ง ของเขาเป็นศักดิ์อมตะปี3เย่ ตลงจอดคุย โอ้เทหินคุกใหม่ครับถนน โอเคครับเมื่อตอนนี้เดินทางมาถึงนาแล้วนะครับ โอ้ตะหลงโยกใหญ่แล้ว อ๋อหลบรถจริงครับนะฮะ
เกี่ยวงี้เนาะ ข้าวเกี่ยวเกี่ยวงี้เนาะ
ข้าวอะไรนะเจ้า
ข้าวทีหนึ่ง
พอได้มันก็เนี่ยรวง
มันทำขึ้นแบบมันทำ
ที่หนึ่งพวงก็ที่หนึ่งจัมโบ้ไม่รวงมัน
เป็นธรรมดาเนี่ย
ใหญ่ๆ
ตัวสอนแดงอ่ะ
สอนแดง
เนี่ยข่าวต่างมีเขียวกำลังจ่อเลยจะล่ออยู่นะเขียวก็ล้มแบนเลย เขียวแบนแตะเลยอะ
ให้เราลือการคณาไปก่อน
เอา ไอ้เจ๊ข้างอยู่ที่นี่ไอ้
กี่วันเนี่ยเจ้าเกี่ยวเนี่ย
วันได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหมเนี่ยอายุกี่วันเนี่ยเกี่ยวเนี่ย
โอ้จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เหรอถึง100 วันไหมเนี่ย
วันนี้ถึง100 วันเนี่ย
ก็ดูแล้วสีหน้ายังไม่ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว ดาการเขียนที่8
เหรอ ผลมันเข้าอีกอะ
เข้าเลย
เข้าช่วงนี้ผมจะเกี่ยวข้าวผมนั่นแหละ ทุกครั้ง
ได้ตรงนี้ราคา6,000ได้เนาะ
ได้ 6,000นะพี่
6,000นะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้6,000ไม่ขายให้นะ
<laughs> ไม่ผมหาได้ คราวที่แล้วได้ดี นะแจ้วแกให้หัวหมูเลยนะบอกหัวหมูเจ้าพ่อนะครับ ได้สีเนี้ย 6,000นะ มีดิ้นบ้างนะครับมีหญ้าบางๆแต่ข้าวอ่ะรวงดีอยู่ครับ <coughs> โอ๊ย โทษทีครับพี่ อาการไม่ค่อยจะดีช่วงนี้ป่วย เมื่อคืนก็ลงคลิปให้3คลิปเลยนะจุใจคืองานของเมื่อวานนะครับผมลงให้หมดเลยจะได้ไม่งงกัน เอาตะลือเร่งเครื่องแล้ว เฮ้ยมีหนูเดินนหนูใหญ่วิ่ง ข่าวดีเนี่ยหลวงใหญ่เนาะ
เออสู้ของหนูไม่ได้
ฮะ
สู้ของหนูไม่ได้
เออ คนละแบบกัน
แบบเดียวกัน
อ้าวเขาบอก41
แต่ก็สู้ของหนูไม่ได้อยู่แล้ว
มาแล้วครับเจ้าของนาลุยเก็บเลยนะฮะ
ไอ้หลักอยู่ไหน
โอ้ไหลดีจัดครับ เอาที่อ่ะ3 ไร่อ่ะจะได้เท่าไหร่ ไปครับหลักหินหลักเขตคลองครับเนี่ย นาอยู่ติดคลองครับผม เบาโล่มเลยครับแปลงนี้เคยโล่มโบดเลยเนี่ยมุมเนี้ยนะครับ เบาไปเยอะเบาไปเยอะ มีกี่หลักกันนะเลย หลักหินนี่มีกี่หลัก โอเคครับเมื่อตอนนี้เราก็ ทำงานการขนาดเรียบร้อยนะครับ จบอันนี้นะฮะ มี2กระทงมีอันเล็กหน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่ง วันนี้ตะลือผู้พิชิตน้องแมวเราจัดให้ครับบินเดี่ยวครับวันนี้ เดี๋ยวเสร็จเจ้านี้เราไปต่ออีก3 ไร่เนี่ยแถวงานย้ายไงแถวบ้านผมอะ เจ้าใหญ่ๆไม่ค่อยมีหรอกครับ ก็7 ไร่8 ไร่5 ไร่6 ไร่10 ไร่อะไรเงี้ย น่ะเพื่อนๆนาแปลงนั้นน่ะที่ปั่นไปแล้วคือแปลงที่จานเอกโบกธงให้พี่โออ่ะ น่ะ <laughs> เห็นปะ เสร็จทำอ่ะ ฟางกระจุยกระจายเลย แม่ไหลพอได้เลยนะเนี่ย สามเกียนน่าจะใกล้เคียงอะ ดูแล้วน้าแจ้วอาจจะเสียหัวหมูอีก เพราะยังเหลืออีกหลายรอบเลยฮะดูไหลเลยเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นรอบที่สี่ น้าแจ้วเสียหัวหมูแน่นอน หมูแล้วจะพอได้อีกแล้ว <laughs> นะครับเจ้าของนา หน้าชื่นตาบานละ ข้าวดีเขาก็ดีใจนะฮะ อ้อมีเห็นมีคอมเมนต์บอกว่า อะไรนะ พี่ พวกผมอะ กวาดตะแกรงดีจังเลยเขาดูแลเขาดีอะไรดีอย่างเงี้ยชาวนา อย่างเจ้าคลิปนั้นน่ะไอ้คลิปที่ว่าผมไปเกี่ยวเอาคันจ่าบอมไปเกี่ยวที่ว่าโหลมล้มแล้วนอนน้ำอ่ะนะ ที่ผมต้องกวาดอ่ะคือแบบ ผมสงสารอ่ะ เห็นเขาแล้วคือแบบ ที่เข้าใจว่าเราดูแววตาเขาเนี่ยอย่างเขานั่งอยู่ขอบกระบะเนี่ย เขาก็กลุ้มใจจะตายข้าวก็ล้มแช่น้ำ แทนที่จะได้ข้าวเยอะก็ไม่ได้ใจเขาก็คิดว่าไม่ได้เท่าไหร่อะตอนที่ผมได้อุ้มแรกนะอันบนนะแล้วเกือบหมดนานะ ไม่มียิ้มอะบอกตรงดูแล้วเขาตึงอะตึงเครียดอะพี่นึกออกไหมเราก็รู้สึกได้ไง ผมก็เลยเลือกที่จะทำให้มันเต็มที่อะอย่างน้อยอะการดูตะแกรงอะ มันก็ทำให้เขาได้เพิ่มกันแล้วกันอะ เยอะเลยแหละก็ถ้าเกี่ยวไม่ดูนะ บางทีมันรู้ทั้งรู้อยู่กันในใจอะว่าข้าวแบบเนี้ยมันตันแน่นอนอะ บางคนก็ขี้เกียจดูบางคนก็กลัวเปื้อน แต่ไม่ผม ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เห็นเขาแล้วสงสาร เสียหัวหมูแน่ ไปซื้อมาเลยหัวหมูอะ <laughs> แล้ว ก็คือมันคือ ความรับผิดชอบของเราอะต่อหน้าที่ของเราอะ ใช่ไหมคนขับเนี่ยรู้ดีที่สุดแหละครับข้าวแบบนี้จะแบบไหนจะยังไงอะไรยังไง อยู่ที่ว่าใครจะทำหรือเปล่าใครจะมองข้ามหรือเปล่า ใครจะใส่ใจไหม ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าพูดเอาดีเข้าตัวนะลูกพี่ พี่ติดตามผมมานานหรือถ้าใครมีโอกาส เจอลูกค้าที่ผมเกี่ยวลองไปสอบถามเขาได้นะ ว่าผมทำอย่างที่ผมนำเสนอให้พี่เห็นไหม ผมทำแบบนั้นจริงๆครับ ไปครับเดี๋ยวเทก่อน อุ้มนี้เหลืออีกเป็นเกวียนนะฮะ เนี่ย นี่บอกเจ้าพ่อแล้ววับ จวบลูกช้าง ลูกช้าง เจ้าพ่อล่อจืดหมดแล้วบ้างแหม นิยมไทยนิยมไทย ไปเทก่อนลูกพี่ เทก่อนเทก่อน พอได้เลยเหรอ สองเกียนแบบนี้ โอ้ อุ้มแรกนะครับผม สามเกียนเนียนๆ นายโก้งนะบอกเจ้าพงเจ้าพ่อเรียบร้อย ได้ไหม6,000นะ ได้ประมาณนั้นเนาะ6,000 6,100
มาแล้วล่ะ
หนักดีแต่มันชื้นนะเราเกี่ยวเช้าไง
เขาให้เกี่ยวต่ำอ่ะ สั่งเกี่ยวต่ำอ่ะ
อ๋อก็ให้เกี่ยวต่ำๆแต่จริงๆข้าว
เขาถูกใจจะเกี่ยวต่ำไง
ถูกใจจะเกี่ยวต่ำแต่จริงๆ
เราก็ต้องจัด
ครึ่งต้นอ่ะเมื่อกำลังสวย แต่
เกี่ยวต่ำไอ้ความชื้นจากใบข้างล่างยังไม่แห้ง
ใช่ ถ้าข้าวอื่นๆเนี่ยเราต้อง เด็ดรวงเลย
ก็
พอดีพอดีอย่าเกี่ยวลึกมาก
เจ้าของ คือเจ้าของเขาให้เกี่ยวต่ำ
ใช่ครับแล้วก็
เราก็ต้องตามใจ
อย่างที่บอกกันแหละของผมตามใจครับคือเอาแบบ เขาจ้างผมมาใช่ไหมจัดให้ครับอยากได้แบบไหนบอก ทำให้ได้เสมอครับ นี่ครับจะหมดแล้วฮะ จวบจวบแล้ว หมดแล้ว เรียบร้อย ไปครับลุยกันต่อยาวๆครับ ไหลดี ตีหนึ่ง เดี๋ยวดูของตะหลงตะหลงก็ดี ตะหลงก็ไล่ละเกียนเนียนๆสบายๆนะฮะ ดีจัดอ่ะ เมาอ่ะวันนี้เจ้าของนาเมาอ่ะนะแจ้วเนี่ยอยากจะบอกนิทานให้ฟัง ที่รุ่นนะเกี่ยวเมาถึงก็หมุนเครื่องติดไม่ได้อ่ะเพราะเกี่ยวตอนเย็นแล้วเริ่มค่ำแล้วไง แล้วฝนก็ตกจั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 ก เดินยังจะโยก สุดท้ายรู้ เป็นไงรู้ไหม ผมต้องขับอีโก้งจากวังมะเดื่อนะแล้วเขานั่งหลังไปด้วยกันนะ ขับอีโก้งผ่าฝนพาเขาไปส่งบ้านนะแล้วผมก็เดินกลับบ้านมันอยู่ใกล้ๆกันไงบ้านเขากับว่าจะหลงกันนะ รู้แล้วถ้าให้ขับกลับเองนะ ซ้ายนาขวาคลองถึงตายอ่ะจริงๆคนเมาเละอ่ะ เลยโก้งอ่ะ ถึงกับระดับแบบ ไอ้พวกรถเกี่ยวไปส่งเจ้าของ ไอ้หนูตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วนะ
ขาว
ตัวน้ำขาวเหรอ เฮ้ยมันมีหนูใหญ่วิ่งอยู่ อ๋อมียันไอ้เหลนนะ <laughs> มียันจิ้งเหลนนะครับนาแปลงนี้ อยู่ใต้งานหรือเปล่าไม่รู้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะลองเอามือซ้ายตีดิแต่ผมถนัดขวานะมือขวาถือกล้องปกติจะตีมือขวาเดี๋ยวเอามือซ้ายตีบ้างนี่เดี๋ยวใช้กระบวนเหล็กตีเลย ขอให้ออก สงสัยจะลักออกไปแล้วจริงๆครับ หนูแผง ตอนที่วิ่งกันธนาไปอะผมเห็นอะโอ้โหต้นหวันเลยครับป่าข้าวหวันเลยวิ่งอะ แต่ไม่เห็นวิ่งเลยเนี่ย นี่นะข้าวก็เป็นเกวียนเหมือนกัน นี่ครับสามเกวียนไปแล้ว ตีไปเลยกลมๆสามเกวียนเนียนๆกิ๊บๆเพราะยังเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะอันนั้นก็ประมาณ30 ถังสบายๆอันน้อยนั้นนะ เรียบร้อยล้างออกไปแล้ว ไปไหนแล้ววะเนี่ย เสร็จพี่ไอ้น้อง เฮ้ย หนูหางด่วนเฮ้ย โอ้โหสี่นะเพื่อน นายคืออาหารเรา นะบอกแล้วมีหนูใหญ่ จัดไป
อีกแล้วก็ได้สามเกียน มันทำอ่ะ
รอหัวหมูอีกแล้ว
สองหมูอีกแล้ว
เจ้าของนา
อ้าวใครทำได้ยีลอยยังไม่ได้ยีลอยต้อง
เอาเขาปลูกเท่าไหร่อ่ะ
เอาหกลูก
ห้าลูกไอ้หนู
ฮะ
หกลูกพอ
โอ้6 ลูก
เอาให้เกี่ยวให้หมดนี่แหละแล้วก็เทจนพ่น
หกลูก ลูก
ลงไป
18 ถัง
หกลูกแล้วแหละ
แหมถ้าอย่างนี้หมดนะแจ้วแจ่มเลยเนี่ยแจ่มแมวเลยเนี่ย
แจ่มเลยดิ มันขายเนี่ยแต่นี่มันน้ำมันมีตลอดไงก็ลก
มันไม่รก
ก็เจนเลยดิมันก็ไม่แห้งเลย
อย่างนั้นพอได้เลย3 เกียน
มันแห้งเลยอ่ะ มันแห้งเลยอ่ะนี่มันแห้ง
50 ถังขึ้นเนี่ยได้เนี่ย
นี่นะ
ไม่ต่ำหรอกเชื่อครับ
เนี่ยนะ
เนี่ย
ขึ้นไม้เดี๋ยว ไม้ขึ้น แล้วโดนไปเหยียบ
ดูรวงมันดีอะ
ไม่
เพื่อนๆดูดิ
นี่ก็ไม่รู้เขาเท่าไหร่
เราแบบ พูดไม่ได้พูดลอยๆนะเหมือนเราอยู่กับรถทุกวันอะเราอยู่กับข้าวทุกวันอะเราเกี่ยวกันทุกวันเราจะมีความคุ้นชิน คือ ผมคำนวณยังไงกะปริมาณยังไง ในไอ้อัตราข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยว คือเราก็คำนวณเอาจากเราเกี่ยวมาประมาณกี่รอยยาวเท่าไหร่เราตัดเป็นพื้นที่เลย คือเรามองสายตาตรงนี้อันหนึ่งงานแล้วเราดูข้าวนะอย่างเงี้ยสายตา ในสายตามันดีอะ ถ้าข้าวระดับ80 ถังอะไรเงี้ยมันก็เราก็คำนวณเอา คือมันเหมือนมันคุ้นชินอะ50 ถังได้สบายๆ ที่สักหน่อยเดียวไม่กี่รอย แหลมหัวด้วย หนูตัวเมื่อกี้นี้ผมให้พี่คนมอไซค์ขาวไป <laughs> เมื่อกี้นะ เห็นแกมาจอดมอไซค์ดูเกี่ยวข้าวนานละ เลยได้หนูก็เลยให้พี่เขาไป กินกันเบื่อแล้วครับ แบ่งกันกิน หนูอะไรหางด้วนสงสัยจะโดนรถเกี่ยวนี่เนี่ย หรือดูไหนเหอะรถเกี่ยวใครเหอะเกี่ยวหางขาดไปอะ คงไม่มีอะไรกัดหางหนูได้มั้ง รอยเป็นแผลแต่ไม่ใช่แผลใหม่แผลนานมาก เจอผมเล่นไปเสีย เอ้ยหนูออกหนูน้องสาวออก เอาเอาเอา เอา <laughs> เอา ตะลือจัดไป ก็เดี๋ยวผมไม่ได้ไปอะที่แปลง3 ไร่เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวออกไปเกี่ยว9 ไร่ครับ เพราะว่าวันนี้มีงาน ผมไป9 ไร่กับ5 ไร่ แต่ก็คือไปเก็บ3 ไร่เดี๋ยวเข้าไปช่วยผมมีแค่นี้มั้งวันเนี้ย ไหลดีจังพอได้พอได้ ใส่กระบาดคอนแล้วนะ เฮ้ยแล้วเจ้าเอาถุงมาเลย พอชักดังกอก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  เสร็จแล้วครับ เยอะเอาเยอะเอา ย่อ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 โอ้50 ถังเนียนกิ๊บ เป็นไง
ไหม
กว่าด้วยเนี่ย
อย่ามาแหกถุง
ครึ่งอุ้มเลย อ่ะ6 ถุง แต่ถุงยูเรียนี่ ถ้าจุ รวบๆปากนะถุงละ4 ถังเลยนะ ถ้าไม่อัดก็3 ถังครึ่งสบายๆ3 ถัง 4600 ตอนนี้ยูเรียก็เท่าไหร่แล้วล่ะ900แล้วมั้งหรือจะเป็นพันไปแล้วยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย นาข้าวใหม่อะนะโหไม่ไหว ปุ๋ยแพง ไม่สมดุลกันเลยอะเนาะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าค่าครองชีพค่าแรง โอ้โหอย่างค่าแรง300เนี่ยอะโอ้โหผมเห็นแล้วผมก็อ่อนใจแทนนะอย่างว่า ออกจากบ้านแม่งก็เติมมันลิตรนึงก็ตกเท่าไหร่ละ50 บาทแล้วจะ50 บาทอยู่แล้ว อยากกินอะไรชื่นใจสักหน่อย10 บาทแล้วเหลือ250อีกอ่ะเหมือนกินข้าวกลางวันอีก เหลือเก็บถึง100เลย ทำงานมา300ต้องแบบเจียดจริงๆอ่ะ ยุคนี้ครับทำมาหากิน เหลือเก็บถือว่าโชคดี <laughs> โอเคครับ อย่างน้อยยังได้กินไป ไม่ต้องไปคิดอะไรมากประคองชีวิตประทังชีวิตไปให้ได้ก่อน ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวน้าลือไปเก็บงานอีก3 ไร่ ผมไปเกี่ยว9 ไร่กับ5 ไร่แล้วเดี๋ยวน้าลืออาจจะเข้ามาช่วย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม จุ๊บเรียบร้อยเห็นไหม อ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวผมไปก่อนนะ เพราะว่าเจ้าของนาโทรตามเขาแดดเปรี้ยงเลยนะ รอแห้งไงอีกเจ้านึงเขาล้มนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวมีคลิปให้ชมเรื่อยๆครับ